สวัสดีค่ะ ตอนเช้าวันที่ 15 มีนา 2567 นะจ๊ะ อ.ต้อยเพิ่นก็ได้ฝากส่งแนวทางฮานอยกับลาวพัฒนามาให้แล้วจ้า แต่เมื่อคืนนี้ยายจิกะบ่ได้ลงให้จ้า จะลงตอนเช้า ก็ลงมื้อนี้เลยจ้า ฮานอยวันที่ 14 อ.ต้อยเพิ่นก็ส่งให้อยู่จ้า แต่ยายจิบ่ได้อยู่บ้านเด้อจ้า ก็เลยบ่ได้ลงให้ แต่นอยของ อ.ต้อยเมื่อวานนี้วันที่ 14 มีนา 2567 นะ อ.ต้อยเพิ่นเข้าพิเศษตรงๆ เลยจ้ะ 92 แต่ก็มาเข้าปกติ 69 ถ้าวิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะ แต่วีหลุดไปเด้อจ้ะ พี่น้องก่อนจะเบิ่งคลิปใหม่ๆ จากช่องสไตล์ยายจิ แนวทางดีๆ ใหม่ๆ อาจารย์แม่นๆ เด็ดๆ นะคะ ยายจิขอฝากให้เอฟซี หรือพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาเบิ่งอยู่ช่องสไตล์ยายจิ ยายจิขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ยายจิจะลงให้แต่ละวันเนาะจ้ะเนาะ ยายจิก็ให้แค่เป็นแนวทางเด้อจ้ะ ขอให้เอฟซีจงพิจารณาก่อนจะลงทุนนะคะ แต่อาจารย์ที่ยายจิลงในช่องสไตล์ยายจิ ยายจิกะว่าได้พี่น้อง <laughs> ทุกท่าน อาจารย์ของยายจิกะมีแต่ว่าสูตรเด็ดๆ เลยเด้พี่น้อง ยายจิเอามาลงนะ ถึงแม้ยายจิจะน้อยอาจารย์ แต่กะ อาจารย์แนวทางของอาจารย์เพิ่นกะว่าสุดยอดแล้วจ้ะ ถึงแม้จะมีหลุดมั่ง เข้ามั่งจั่งซี้นะจ้ะ กะเป็นของธรรมดาเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นสูตรนะจ๊ะ ถ้าเข้าก็เข้า โอ้โห รัวๆ เลยแบบนี้นะจ๊ะ ปังๆ ทุกวัน ถ้าหลุดก็หลุด <laughs> ปังๆ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องก็สู้ๆ ไปด้วยกันนะคะ จ้ะ ให้จะลงนอยก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฮานอย เดี๋ยวลาวทีหลังเนาะจ้ะ พี่น้องจะงงเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย อยู่สูงๆ แต่เนาะ ยายจิก็ดี มันเป็นอะไร ฮานอย วันที่ 15 มี ค. 2567 เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ยายจิหาปากกาแดงก่อน ไหนแล้ว อต้อย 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 นำโชค มื้อนี้อต้อยเพิ่นให้เด่นวิ่งรูดเด้อจ้ะมื้อนี้ เด่น วิ่งรูด 9 กับ 0 บนล่าง เด่นทุกตัวนะจ๊ะ คู่เด่น โอ้ย ยายจิก็ดีเนาะ คู่เด่นอยู่จ้ะ แต่กะเด่นทุกตัว อาจารย์บอกเด่นทุกตัวนั่นแหละ 15 51 15 เด้อจ้ะพี่น้อง เลข 5 ยายจิเด้อนี่นะพี่น้อง 15 51 16 61 59 95 60 06 เด่นทุกตัว อต้อยบอกเด่นทุกตัว มัดรวม สามหน่วย ได้แล้วหยุดนะจ๊ะ จะนอยไหนก็ได้จ้ะ ได้แล้วหยุด หลุดแล้วตาม อ.ต้อยบอก อ.ต้อยเพิ่นกะบ่ได้ส่งให้หลายมื้ออยู่เด้อจ้ะ เพราะว่า อ.ต้อยเพิ่นบ่ว่างจ้ะ เพิ่นมีงานจ้ะ เพิ่นก็เลยบ่ได้ส่งให้ยายจิหลายมื้ออยู่จ้ะ บ่ได้ส่งให้สองสามมื้อพุ้นมั้ง อ.ต้อยมีธุระ มีงาน อ.ต้อยมีงานนะคะ เบอร์ อ.ต้อยอยู่ใต้คลิปเด้อจ้า มีอะไรคุยกับ อ.ต้อยได้เลยนะจ๊ะ ยายจิก็ให้เป็นแค่แนวทางเด้อจ้า อาจารย์ก็ให้มาแค่เป็นแนวทางนะจ๊ะ อย่าท้อนะจ๊ะ เลขวิ่งรูดอาจารย์เข้าทุกวันเด้อจ้าเด้อ ถ้าพี่น้องอยากมีตังค์ใช้ให้วิ่งรูดเลยจ้า แต่อาจารย์กะจับคู่วันที่ 14 กะตรงๆ เลยจ้ะ อาจารย์เพิ่นกะมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าอยากวิ่ง ก็วิ่งได้เลยจ้ะ เข้าทุกวันไม่พลาด เลขวิ่ง อ.ต้อย ยายจิขอขอบคุณ อ.ต้อยเนาะค่ะเนาะ ที่ให้แนวทางมาลงอยู่ช่องสไตล์ยายจิจ้ะ ยายจิขอขอบคุณมากๆ นะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเด้อจ้ะ ยายจิขอฝากช่องนำแน่เด้อจ้า เบอร์ใต้คลิปเด้อจ้า มีปัญหาสุขภาพ คุยได้นะคะ แนวทางกะโทรมาหายายจิได้จ้ะ ยายจิจะเอาแนวทางลงอยู่ช่องสไตล์ยายจิให้เด้อจ้าเด้อ ยายจิขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่าน เพื่อนๆ ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามในช่องสไตล์ยายจิ แนวทางดีๆ เด็ดๆ อาจารย์ดังๆ นะคะ แม่นๆ นะคะ ยายจิขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดี มีเงินใช้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า